ตัวอย่างงาน Spot หาเสียงของ RTF Studio Phitsanulok ถึงเวลาที่ตำบลนครชุมของเราจะก้าวเดินอย่างมั่นคง ทันโลก ทันการเปลี่ยนแปลงในยุค เอ ไอ Thailand หกจุดศูนย์ ด้วยแนวคิดการพัฒนาในรูปแบบใหม่ที่ยั่งยืนกว่าเดิม ได้เวลาปรับถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อการพัฒนาเพื่อความเจริญก้าวหน้าตามแนววิถีใหม่วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมถึงเวลาเปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงด้วยพลังทีมคนรุ่นใหม่ไฟแรง มีความรู้คู่คุณธรรมนำพาสรรหาความเจริญ
ทีมนครชุมก้าวหน้าพัฒนายั่งยืนขอเสนอนายสำเภาดีธงทองหรือครูสำเภาผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมบ้านเรารู้จุดที่ต้องพัฒนารู้ปัญหาที่ต้องแก้ไขรู้ใจพี่น้องชุมชนอยากได้นายกอบต.คนใหม่ไฟแรงกล้านำพาพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้ถูกใจโดนใจต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมเลือกครูสำเภาดีธงทองเลือกตั้งนายกอบต.นครชุมเลือกครูสำเภาดีธงทองเบอร์ เบอร์
รู้จุดที่ต้องพัฒนา รู้ปัญหาที่ต้องแก้ไข รู้ใจพี่น้องชุมชน ครูสำเภาดีทองทอง มีมุมมองพลังไฟแรงเปี่ยมล้น อยากให้ตำบลนครชุม เปลี่ยนแปลงพัฒนา เลือกนายกคนใหม่วิสัยทำไม
ครูสำเภา ดีธงทอง ข้าราชการบำนาญมีความรู้คู่คุณธรรมคนรุ่นใหม่ไฟแรงกล้าคิดกล้าทำกล้านำพาสรรหาความเจริญมีประสบการณ์เรื่องการประสานและการบริหารงานสามารถที่จะสารงานต่อก่องานเพิ่มเริ่มงานได้ทันทีพัฒนาครั้งใหม่ให้ถูกใจมากกว่าเดิมเพิ่มเติมเรื่องความจริงจังจริงใจบริหารงานโปร่งใสตรงไปตรงมาตรงจุดปัญหาด้วยพลังของความรู้ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจครูสำเภาดีธงทองเบอร์ ครูสำเภาดีธงทองเบอร์ คนจริงรู้ใจพัฒนาสิ่งใหม่ให้ทันโลกมีความรู้ความสามารถบริหารงานได้อย่างเป็นระบบอยากให้ตำบลนครชุมของเราพัฒนาอย่างยั่งยืนเปลี่ยนแปลงใหม่สู่ความก้าวหน้าแตกต่างจากเดิมวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานเลือกครูสำเภาดีธงทองเบอร์ ครูสำเภาดีธงทองเบอร์
ครูสำเภาดีทองทอง มีมุมมองที่กว้างไกล วิสัยทัศน์ที่ทันสมัย ทันโลกทันเหตุการณ์มีประสบการณ์ชำนาญ ด้านการประสานและบริหาร มุ่งแก้ปัญหา พัฒนางานนครชุมเบิกบานได้นายกดี นครชุมก้าวหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืน
พ่อแม่พี่น้องชาวนครชุมที่เคารพรัก การเลือกตั้งนายกอบตครั้งนี้ถือเป็นวาระสำคัญยิ่งที่จะกำหนดให้ตำบลนครชุมของเราดำเนินไปในทิศทางใดโปรดพิจารณาให้ถ้วนทีนี่คือโอกาสที่ดีนี่คือก้าวสำคัญที่สุดที่จะได้ร่วมกันเลือกทีมผู้บริหารทีมพัฒนาอบตนครชุมขับเคลื่อนสู่ความเจริญและความผาสุกของพ่อแม่พี่น้องอย่างยั่งยืนด้วยพลังทีมงานคนยุคใหม่รู้จุดที่ต้องพัฒนารู้ปัญหาที่ต้องแก้ไขและรู้ใจพี่น้องชุมชนทีมนครชุมก้าวหน้าพัฒนายั่งยืนประกอบด้วยนายสำเภาดีทองทองหรือครูสำเภาผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบตเบอร์ ข้าราชการบำนาญคนรุ่นใหม่ไฟแรงมีความรู้ประสบการณ์ด้านการประสานและบริหารงานกล้าคิดกล้าทำกล้านำพัฒนาสรรหาความเจริญนายสมมิตรคำโทนอดีตสมาชิกอบตและอดีตผู้ใหญ่บ้านนาลานข้าวเป็นช่างผู้ชำนาญงานช่างไม้ช่างปูนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากมาโดยตลอดนายทองชุนพรหมวรรณาหรือพ่อสิอดีตสมาชิกอบตบ้านนาตาดหลายสมัยเป็นช่างผู้ชำนาญงานด้านเครื่องยนต์ช่างเชื่อมและอื่นๆได้ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนายจรูนคำป้องหรือพ่ออ้อยบ้านนาฟองแดงมีอัธยาศัยไมตรีได้ช่วยเหลืองานในหมู่บ้านมาโดยตลอดจากการที่ได้ช่วยเหลือสัมผัสใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องมาเป็นประจำทำให้ทีมงานทุกคนเปรียบเหมือนญาติมิตรรู้จักรู้ใจรู้ในความต้องการของพ่อแม่พี่น้องอย่างแท้จริงประกอบกับพลังทีมงานที่มีประสบการณ์และความสามารถพร้อมเป็นทีมผู้บริหารที่จะพัฒนางานได้ทันทีพร้อมทำพร้อมลุยพร้อมเปลี่ยน
นครชุมก้าวหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนเจริญดีวันดีคืนไม่ต้องเดินถอยหลังเปลี่ยนแปลงด้วยพ ลังทีมคนรุ่นใหม่ไฟแรง มีความรู้คู่คุณธรรมนำพาสรรหาความเจริญ
ทีมนครชุมก้าวหน้าพัฒนายั่งยืนนายสำเภาดีธงทองผู้สมัครนายกอบตเบอร์ นายสำเภาดีธงทองผู้สมัครนายกอบตเบอร์ ขออาสาเข้ามาบริหารงานประสานความเจริญกับภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรอิสระเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนครชุมเลือกนายกอบตเลือกเบอร์ เลือกนายกอบตเลือกเบอร์
เลือกนายกคนใหม่วิสัยทัศน์ใหม่ใหม่พลังไฟแรงเต็มอัตราพร้อมด้วยทีมงานมีประสบการณ์ในสภา นครชุมต้องก้าวหน้า วันนี้ต้องดีกว่า เมื่อวาน
ด้วยนโยบายชัดเจนจับต้องได้คิดใหม่ทำใหม่โปร่งใส ทำจริงน้ำไหลไฟสว่างหนทางดีทุกชีวีมีความสุขส่งเสริมและยกระดับการท่องเที่ยวเขาปกโล้นแก่งนางเมินรอยพระร่วงน้ำลงรูแก่งค่ายเที่ยววันเดียวจบครบทั้งตำบลยกระดับแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและน้ำดื่มน้ำใช้ที่มีคุณภาพอย่างพอเพียงไฟโซลาร์เซลล์ตลอดเส้นทางติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดเสี่ยงดูแลปรับปรุงสวัสดิการสังคมของกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กและเยาวชนกลุ่มแม่บ้านสตรีและผู้สูงวัยรวมทั้งกลุ่มงานอาชีพต่างๆส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมสนับสนุนงานกีฬาร่องเขาสัมพันธ์ให้กลับมาเหมือนเดิมเน้นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและทันเหตุการณ์ส่งเสริมดูแลสภาพแวดล้อมทำตำบลนครชุมให้น่าอยู่ปลอดภัยมีความสุขนายสำเภาดีธงทองเบอร์ นายสำเภาดีธงทองเบอร์ มีความรู้มีประสบการณ์ด้านการประสานประสานความร่วมมือกับในภาคส่วนต่างๆคนรุ่นใหม่ไฟแรงมองปัญหามาเป็นนโยบายใส่ใจในรายละเอียดปัญหาพัฒนาอย่างเป็นระบบ
นครชุมก้าวหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนเจริญดีวันดีคืนไม่ต้องเดินถอยหลังเปลี่ยนแปลงลอยพลังทีมคนรุ่นใหม่ไฟแรง มีความรู้คู่คุณธรรมนำพา สรรหาความเจริญ
ก้าวใหม่ของตำบลนครชุมจะไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่คือการก้าวสู่มาตรฐานใหม่ของความเจริญมาตรฐานใหม่ของการบริหารให้ตรงใจตรงไปตรงมาและมาตรฐานใหม่ของผู้นำคุณภาพนายกอบต.ที่กล้าทำจริงคนใหม่ไฟแรงเน้นการเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนายสำเภาดีธงทองผู้สมัครนายกอบต.เบอร์ นายสำเภาดีธงทองผู้สมัครนายกอบต.เบอร์ เลือกนายกอบต.เลือกเบอร์ เลือกนายกอบต.เลือกเบอร์ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เบอร์
ครูสำเภาดีทงทอง มีมุมมองที่กว้างไกล วิสัยทัศน์ที่ทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์มีประสบการณ์ชำนาญด้านการประสานและบริหารมุ่งแก้ปัญหา พัฒนางานนครชุมเบิกบานได้นายกดี นครชุมก้าวหน้าพัฒนาอย่างยั่งยืนเจริญดีวันดีคืนไม่ต้องเดินถอยหลังเปลี่ยนแปลงด้วยพลังทีมคนรุ่นใหม่ไฟแรง มีความรู้คู่คุณธรรมนำพาสรรหาความเจริญ